หรือว่าเล่นตัวอะไรดี Lucien ไหม ปืนซิ่ง อุ้ย ตุ้มลงไป โอ้โหสวน โอ้โห มาครบทุกท่า ทุกท่าทุกสไตล์ โอ้โหทุกท่าในร่างเดียว โอ้โหดูคอมโบ ของเกชัดๆนี่ไงเอา โอ้ย อ๋อ อีโมดด้วย อีโมดเหรอ <laughs> อีโมดดีนัก โดนตุ้มไปเลย เขาฆ่าผมได้เขาจะกดอีโมดแน่นอนถ้าเขาฆ่าผมได้ ลีด อุ้ย ฮึบนี่ยังรอดยังรอด เฮ้ยไม่โดน เนี่ยจะปาให้โดนระเบิดซะหน่อย นี่แน่ อุ้ยอุ้ยเสียรีครบตาย ยังรอด ยังไม่ตายหรอก เนี่ย ตายนั่นไงว่าแล้วอีโบดอีก อีโบด โอ้ตีไม่โดนเลยไป โอ้ตีไม่โดน แต่ แอคไซโอ้โหใช่ผมโดนแอคไซ <laughs> ติดไปเลย <laughs> มาในห้องของผมเจอตัวโคจิสีเขียว ผมไม่ใช่นิวบี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เขามา ซ้ายขวาซ้ายขวา ขอลำขออนุญาตลำ โอ้โหไม่โดน ขออนุญาตไม่ออมมือ ไม่ออมมือให้ เอาเขาออกไปงั้นผมก็ออกสิรอเลย มาในห้องแล้วผมเจอตัวสกาเลตแต่ผมเอาพลังโจมตีมาแค่2ขีดเองแค่2หลอด นี่เป็นไงล่ะ โดนปืนไป อุ๊ยจะกะเพราไม่จะทำท่านี้ แล้วผมตาย แน่ยังไม่ตายพูดเล่น <laughs> พูดเล่นพูดเล่น เอาจริงๆก็คิดว่าจะตายแล้วแหละ นี่ก็โดนด้วยไงประเด็น แล้วมาโดนไปปลายด้วยไง ลงไป อ้าว แน่ ลงไป ไม่ตายด้วย <laughs> เขาเริ่มสั่นกลัว อุ๊ย อุ๊ย กระโดดไม่ติด ตาย อันนี้เรียกว่าตาย ตาย ตายเอง ตายโง่ แหมอุตส่าห์รอรีด โอเค ตายไปด้วยกันเลย ในห้องแล้วนะผม เจอตัวเพตต้า ไม่น่าจะมือใหม่แน่นอน เพราะหาห้องไว้ไว อุ้ย แต่ไม่โดน ชนะผมได้แน่เอาจริง ชนะได้แน่นอน เนี่ย อุตส่าห์กำลังจะลำเลย <laughs> แน่ เกือบแล้วผม ต้องมีคลิปไฮไลท์ทุกอาวุธแล้วแหละ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย คาต้านี่ ผมกะไม่ถูกอะว่าแบบต้องหยุดทำตรงไหน แบบทำไปเงี้ย ผมไม่รู้ว่าศัตรูมีดอสตอนไหน อุ้ย แต่เนี่ยผมตายแน่ อุ้ย รอดว่ะ Lucien อึดครับผม อุ้ย โอเคเนี่ยตาย <laughs> เลือดดำปีขนาดนั้น <laughs> ลีดแล้วผมลีด ค่อยๆลีด วิธีการที่ผมมันอาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะผมก็แค่ยืนนิ่งๆ <laughs> ยืนนิ่งรอศัตรูดอท อาจจะดูแปลกไปนิดนึง คนอื่นอาจจะแบบกดซ้ายขวาซ้ายขวา ผมนี่ยืนนิ่งๆเลย รอสวนอย่างเดียว <laughs> Morning ครับ Morning ครับผม Morning คนเดิมแล้วผมคนเดิม โอ้โห อุ้ย ตายเนี่ย ตายคู่เนี่ย <laughs> เสียงลมมันไม่เข้าใช่ไหม นี่ยิงไป อุ๊ย หูเกือบไป ไฮไลท์อีกแล้วใช่ไหมถ้าตาย ประเด็นไม่ใช่อะไรประเด็นคือไม่ตาย โอ้ไฮไลท์เลย ว่าแล้วว่าต้องกาเพราลงมา อุ้ย <laughs> โดน ขอเน ขออนุญาตเน ขออนุญาตเนใส่ ขออนุญาตเกลียน ตายขึ้นไปตายข้างบนแต่ไม่ตาย เพราะ Lucien มันตีเบาเกินนะผม เนี่ยเตะเลยเตะหน้า เตะเขาให้ อุ๊ย เตะเขาฮะโอเค ไป ไม่มาเช้าครับวันนี้นอนไม่หลับผมนอนไม่หลับ อาจจะ รอเล่นแม่ รอซะผมนี่ กลัวเลย สู้ไม่ได้แน่ เพราะว่าตัวเองตอนนี้นี่รู้สึกว่าตัวเองเล่นไม่ดีเลย เนี่ยผมเจอรองเท้านี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืม กาวฮาวรีโคฟ สวยมากๆรู้สึกชอบ ดีผมไม่โดนบูมแมลง เราจะรีโคฟอีกรอบหนึ่ง เพื่ออาจจะตาย โอ้โห อันนี้ตายแน่ <laughs> พุ่มลงไปขนาดนั้น ไม่รอด ไป แซ่ไปครับผม อุ้ยโดนด้วย ไปครับผม ไซฟิกไซฟิก นี่วิธีลีดแบบใหม่ยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆรอลีด ไฮไลท์อีกแล้ว <laughs> ไปจีจีผมไม่ต้องการ rematch ด้วยจัดเลยจัดเลย เฉาะลงหัวด้วย อุ้ย หูสาดล้อสวนสวนไม่โดน แต่ไปครับผม อุ้ย แส่ไป แส่ไป แล้วก็แส่ไปอีกทีหนึ่ง กาวพาวมันกว้างครับผมตรงพื้นมันกว้าง ถ้าใครใช้กาวพาวปืนเป็นนี่บอกเลยว่าโกงมาก เดี๋ยวไปดูคลิปคาต้าพี่ก่อน เดี๋ยวมา1-1ด้วยต้องฝึกก่อนโอ้โหโอเคเลยครับผม อุ้ย นี่ไงเด้งมันเด้งมันเด้ง กระพับปืนมันเด้งครับผม ใครใช้เป็นคล่องๆนี่บอกเลยว่าโกงมากพอ off stage นี่โคตรแรงเลย ปืนเนี่ย มาได้อยู่นะผมได้อยู่ จัดว่าโอเค โอ้ย เฮ้ อุ้ย ยังรอดผมยังรอด โอเคไม่รอดแล้ว <laughs> พุ่งลงไปบวกกับไอ้นี่เฉยเลยท่ามัน นี่ ชาร์จค้างชาร์จค้างครับผม เนี่ยคืออีกฝั่งก็ได้ แซไป สแปมรัวๆเอ้ยไม่ได้สแปมครับผม เขาเรียกว่าการลองเชิงศัตรู แซไป ผมฆ่าเขาไม่ได้สักทีเนี่ย แซ ดาวไลท์แซ เนี่ยเขาไม่ตายเนี่ย ผม ปิดเขาไม่ได้สักที ไปอันนี้ต้องได้แล้วแหละ ถ้าอันนี้ไม่ได้นี่บอกเลยว่าโกรธ